ถ้าจำไม่ผิดมันนี่ได้นี่หว่า ห่วง โอเค แล้วก็ พามันไปด้วยเลย เดี๋ยวเอามาเข้าอู่เคลียร์ของให้เรียบร้อยซื้อผลไม้ เดี๋ยวไปทำ quest กัน คุณทำไอ้นี่ไงไอ้เปิด ที่แคมป์มันมีนี่ไงเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย Killer by Vaccine Man 03 what the fuck อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เหี้ยอะไรม้าอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่นู่น
จะกลับมาเข้าเลนด้วย
เข้าเลยแล้วชนม้ากูอีกคุย แล้วม้ากูหนีไปไหนเนี่ยไอ้สายจับ
นี่นอนอยู่เนี่ย เอามาชุบมัน
เฮ้ย
ผมไม่ได้แกล้ง
แล้ว ไม่ได้แกล้งแต่มึงชนเลยสัตว์ไก่งวงกูก็ตกด้วยไอ้เวน
อันนี้ม้าผม เดี๋ยวมา
ไอ้ห่าวโอ้โห นอนทั้งสองคนเลยเจอศพกูด้วย ชิเป๋ง
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ดรอปก่อน ฟางไม่โน่น
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เชี่ย รีไม่ได้ด้วยเฮียไม่มียา
ไปจับใหม่ไป
ดูคนข้างหน้าเดี๋ยวมีใครมาน่ะ มีคนมาใครไม่รู้ลองทักดูดิ
ใครอะ
ตายห่าเลยไอ้เปิ้ม
ไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาผม
ตายเลย ไป เอา
ไม่กด H กด H
เฮดเหรอ
H ค้าง
เฮดค้าง ไม่ขึ้นแล้ว มันมีแต่อ๋อมีแต่เรียกน้องอ่ะเอามาช่วย เฮ้ยอย่าไปฆ่า
เนี่ยผมหารถให้คุณละ
ไม่ต้องแล้วไอ้สัตว์โดน
เอามาเฮ้ยมา
ไอ้
มา มา
กูว่ากรรมมึงตามทันแล้วไอ้ส้นตีน สวยไอ้นี่ก็มองไอ้ทำไมมันตายหาย
แล้วใครเนี่ย
มันสังเกตแล้วเนี่ยเอ้าเชียร์ทำอะไรกันเนี่ยไปดีกว่า เอาเชียร์ ไม่น่าเลย เฮ้ยมัน ระวังออกห่วงได้คุณ เรียบร้อย Somebody help me help อะไรล่ะเฮ้ยเดี๋ยวกอดคอกูทำไม
ออก
นี่ไง
ออกแล้ว
ออกแล้ว นี่มันจะต่อยกันเฉย สัตว์กูโกรธแล้วนะ อ่ะรู้ดิ ไปกันดีกว่า อันนั้นก็ปล่อยมันไว้ อย่าอยู่ล็อกคอกูเฉย เชี่ยอะไรเนี่ย
เอาแล้วสรุปว่าม้าตัวไหนม้าใครอ๋อนี่ม้าผม
มันจะมีชื่อบอกขึ้นอยู่ ว่าของใครของใคร งั้นก็ไปทำ quest แล้วกัน เดี๋ยวทำไมชุดแต่ละคนเขาดูเท่ดีว่าได้ดูกูดิ <laughs> ผมไม่จ้าง คนแถวเกษตรกรมาช่วยงาน <laughs> ให้มาจับปืนเล่นอะ
Please, you got to help me.
โวยวาย แล้วโวยวายแล้ว
I can't help you, mister. That's way out of my jurisdiction.
นายอำเภอแม่งเท่ดีว่ะเพื่อน
My job is stopping folks from getting shot on these streets.
อยากเท่แบบเขาบ้าง
You know that.
จะใส่ชุดแบบ มันเลย
She's my wife. She's my
คุณจะใส่ชุด
ทุกคนแ
goddamn wife.
ขี้ก้างไปเลย
ม่งฟันเหล็กกันหมดอะ
They'll do terrible things to
ใช่ กลัวเหรอ
skip เลยก็ได้
her. You've got to
เออ
สกิปใช่
help me.
มัน
spacebar ค้าง
Maybe these people can help you.
เห็นละ เนี่ยผู้ช่วยของเราแล้วดูกูดิไอ้สัสกู
Them?
เหมาะสำหรับผู้ช่วยไหมเนี่ย
Sure, why not? Most lost, kidnapped folks are found by bounty hunters and such like.
ไป นอนนะเหมาะกับการไปนอน
Will you help? I'll pay. Handsomely.
เชีย
<sighs> Wonderful. Wonderful.
Wonderful
แต่เกมนี้ผู้หญิงแม่ง
Yeah, Allison is the
ดูดีว่ะ
เออดูดี
sweetest girl. She's quite a bit younger than me, you see,
แต่หน้ามันอย่างลอยเลยสัส
but
เออ แต่หน้าลอย
better than
ลงเบอร์ผิด
สัส
was. I found.
แต่ก็ยังได้อะ
But they took her. The outlaws, I believe.
หน้าจัดเต็มมากคนเธอ
Up to Twin Rocks. Thank you. Thank you. Thank you.
นี่ผมพยายามแต่งให้คล้ายผมที่สุดแล้วนะ แต่ก็ได้เท่านี้นะเชี่ยกูดูแม่งผอมแห้งมากเลยเชี่ย แล้วแม่งดำหน้า
มีแรง ขี่ม้าป่ะเนี่ย มีแรงขี่ม้าป่ะเนี่ย
ดู อย่าพูดอย่างนั้น นี่อายุ18เลยนะเว้ย
ถามจริง
เออกูตั้งไว้อายุ18อะแต่ก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่แค่มันเหมาะสมเลย พูดในเกมยังไงวะจำไม่ได้ละ
กดเอ็น
เอ็นใช่ไหม ให้คุณนำไปแล้วเหมือนคนรีบอะ
แน่นอน ผมมันตะลุย อะไรผมผิดทาง
แล้วคุณเดินไปไหนเนี่ย เดี๋ยวไปไหนมึงเข้า
ไอ้หมาโง่
เขาให้เดินขี่ตามถนนมึงเอาเจอคน
ไอ้ม้าแก่นี่
ผมลูกซองดีกว่า cover ยังไงวะ คุณรู้ไหม
เอ้ยเขาจะ stealth กันเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ งั้นตามเขาไปแล้วกัน
เฮ้ย คุณคิดผิดแล้วเธอจะมา stealth กับผมอะ
โอ้แรงยิงเลยสัส เอาก็เอาวะ มาขนาดนี้แล้ว
stealth ไม่มีอยู่ในหัวผม กับเกมนี้
ยิงแล้วชาร์จ บนเขาบนเขาขวาสวย ยิงคอแตกเลยสัส ผมจะเดินเข้าแล้วนะ ไปหมดแล้วล่ะ ผมยิงไม่กี่ตัวเอง <coughs> ยังบังคับกับการงงเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงแค่ stealth ก็คิดผิดแล้ว
He sent you, didn't he? He sent you. Well, I'm not coming.
ยืนปั๊ม
I can't go back to him.
We're in love. Leave us be.
เขาก็ดูเชิง กันนะไม่เราแม่งยืนบูม
Look, I'll give you all we have. It ain't much, but it's something.
บูม
เบิ่งเปิดเลย
Just help us escape from Come on, please.
I'm not going back. Cliff, you swore. You swore I wouldn't have to go back.
They'll have to kill me to get to you. Come on, folks. Have a heart, please.
หน้าลอยสัตว์เลยผู้หญิงอะ
I can't do it.
เฮลเด็ก
Don't make me go back to him.
โอเคช่วยแล้วกัน
เควสมันมาให้เฮล
Terrence O'Dowd is not a good man,
จริงๆฆ่าได้ ด้วยอยาก
and you're not the first folks he sent.
ฆ่าวะ
I think they're gonna help us.
Oh, thank you. Thank you.
Come on,
ฆ่า ผู้ชายแล้วก็เอาเมียมัน
wagon's outside. Money there too.
ได้ปะ
He will have sent men to watch you people. They'll know you're trying to help us.
ทำไมกูเป็นชั่วอย่างเงี้ยเนี่ย
Then we best be quick. Here's our wagon.
โอเค เราต้องคุ้มกันพวกนี้สินะ
Your guess. There's room for two more in the back.
เออ
งั้นอย่ากูอยู่ท้ายรถ เป็นเพื่อน แล้วกัน
Just stay close on your horses.
อยู่คนละคันหรือเปล่าเนี่ย เดินดิ ผู้ชายคันหนึ่งผู้หญิงคันหนึ่งป่ะเนี่ย
Come on, let's go.
น่าจะไม่โอเค
It's a massacre.
แกเดี๋ยวผมซ้อนหลังไป
They killed them all, Cliff.
พวกคุณก็คุ้มกันผมด้วย แล้วกัน
Close your eyes.
ไม่ว่างผมรู้อยู่
โอเคขอบคุณมากเย็ดแม่ <laughs> ไปแล้วนะ
Can't think about that.
ไปกันแล้วนะเร็ว
ไปไหน
They never could have taken
ออกก่อน
O'Dowd.
ๆเร็วๆสิ วะ
None of us ever thought we was gonna live very long.
ซ้อนหลังกับสาวแล้วเนี่ย
ไปไหนกันแล้ววะ อ๋อเห็นแล้ว
ตามมาตามมาตามมา
Fill your chambers and watch the roads.
That's my husband,
เบิร์
sending killers after killers.
เบิร์เบิร์เบิร์
I don't know what you saw in the man.
Very amusing.
ไอ้เหี้ยหน้าผู้หญิงข้างอย่างลอยไอ้สัสนี่มันก็น่ารักแหละไอ้เหี้ยไปดูไปดูมาแม่งเริ่มน่ากลัวแล้ว
I ain't gonna let it come to that. Neither will these folks.
สวยคน มันยังไม่ตาย ซ้ำ
This way.
Well, I wouldn't.
อย่ามองหน้าฉันอย่างนั้นสิฉันกลัวเธอนะเนี่ยหน้ามันกระบาเลยฮะนี่ไง headshot ตายแล้วเพื่อเราตามไปไหมโอเค
Oh, Lord!
ขี่ข้างๆก็ได้
See all those men in town?
แล้วก็อยู่ท้ายอยู่หน้าแล้วแต่
He knew where we'd go.
ซ้ายซ้ายมา
He'd been waiting for us.
เชี่ยยิงไม่ได้ไม่พ้นระยะมันต้องดูระยะตัวเองอะถึงจะยิงได้แม่งเผลอๆไม่ไปขวางลูกปืนเพื่อนนี่สวยคนซ้ายสวย
เอชอมาสเตอร์ได้
ดูดิ
นี่ด้วย Achievement Sharp Shoot
เออดีอยากรู้ว่ามันใช้เดทอายยังไงเนี่ยแหละล็อกหัวหรือว่าเป็นเพราะ skill อะ
ลองกด F ว่ะเล็งกด F ได้ป่ะ
เดี๋ยวค่อยแล้วกันตอนนี้กูอยู่ข้างหลังม้าหลังท้ายยังไม่อยากกดอะไร
อ๋อแม่งกดผมเลยเหรอ
Are we?
ถ้าผมยิงคุณมันจะเป็นไงวะ
ตายดิเวน Time Light 2ข้างหน้ารถไฟตัดไหมน่ะ ออกขวาแน่เลยผมว่า ถูกแล้ว ซ้ายเพียบเลย เชี่ยยิงไม่ได้เพื่อนมันต้องยิงให้ ผมต้องยิงได้แค่ทางซ้ายกับข้างหลัง
ตายหนึ่ง
สวยครับ ไอ้ระยะนี้ยิงได้อยู่ สวย ซ้ายเพียบเลย
ไม่ใช้แม่งปืนนี้แม่ง
ลูกซองอะนะ
ปืนพกดีกว่าเออ
แต่มันแรงนะแต่มันต้องระยะด้วยแหละ วิข้างบนเพียบเลย สวยครับไม่ต้องถึงมือเขาข้างๆอ่ะยิงดิ เชี่ยยิงเผาขนอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้สัตว์เจ๊กูว่ามึงได้ตาย
แม่งเดินมายิงเรา
เอ้ยแม่งติดขามา
ตัวบักตัวบักตัวบัก ปืนพกอ่ะนัดเดียวเองเมื่อกี้
ถ้าโดนหัวยังไงก็นัดเดียวก็ตาย
ไม่เมื่อกี้ยิงโดนอก นัดเดียวเออแต่ว่าไอ้ลูกซองแม่งลูกสองนัด
โอกเหรอ ลูกซองมันตามระยะคุณ ยิงมันไม่ได้แบบไกลด้วย ต้อง double barrel อะ double shotgun ก็ถึงแล้ว น่าจะใช่มั้งมีบ้านข้างหน้า
ตรงไหนวะ
ผมไม่รู้ว่าแต่บ้านใหม่อะน่าจะไม่ใช่อะ
เนี่ยเหรอ แต่ต้องโง่ๆเนี่ยนะ
<laughs> กูว่าน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะโดนไฟเผาขนาดนั้น อ้าว
อ้าวใช่เฉย
ใช่เฉย
Whoa.
What the fuck
Why won't he leave us alone?
อยู่กันอย่างนี้นะ
How many more of them we gotta kill?
เดี๋ยวต้องดูกันว่า มันคิดอะไรกันอยู่
He'll never leave us alone. He'll keep saying you kidnapped me until some other fool comes and kills you.
มันจะไปตั้งรากฐานที่ไหนวะ
Or me, or both of us.
No.
มันไม่ได้ให้ตังค์เราแล้วเออให้ตังค์มาจะไปไหนก็
We'll run.
ไป
Somewhere hot.
อย่างน้อยก็มันก็รอดพ้นจากไอ้แถวนี้แหละมันก็จะ
Mexico. Australia. Here.
มันจะหนีเว้ยมันจะหนี
ไม่โดนรังควานละ ยังก็ต้องหนีแล้ว
หนีไปกับเมียมัน
Thank you for
แต่ชุดเป็นเทพอะ ขอชุดได้แบบวะ
being a decent human being. Tell him we drowned.
เออให้ตังค์ผมคนเดียวพอแล้ว ไม่ต้องให้คนอื่นหรอก
Or got hit by a train.
เดี๋ยว
Tell him to go hang himself.
กูเบิร์ดกระโหลกเลย
ไอ้กี้มันยื่นให้ผมไหมผม
Tell him whatever you want, just
เออหรือว่ายื่นให้มันต้องแบ่งกันแล้ว
หยิบแล้ว
Cliff,
ไม่ได้ นะ
ไม่แบ่งหรอก
isn't it also romantic?
เอ้ยได้ไงวะ
งกจัด
Yeah.
กูจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ดูชุดกูด้วย <laughs> สงสารกู กูจะไปเพิ่มโปรตีนตัวเองด้วย
ไปหาหมอเออ
<laughs> มันไม่ได้หอมแห้งขนาดนั้นเปล่าวะ
ตัวบาง นิดเดียวอ่ะ
<laughs>